เธอต้องรู้ว่าต้องการอะไรนะดาชา เช่นควรตัดเป็นแยกเก๋ๆตรงนี้แล้วก็เติมสีเหลืองอีกหน่อยเหมือนกับตรงแขนเสื้อหรือว่าส่วนอื่นก็ได้อะนะ
อืม อย่างนี้เหรอ
อย่างนั้นแหละ ถูกต้องแล้ว
เอมม่าเร็วเข้าไปได้แล้ว
โอเค อย่าไปทำงานสายล่ะ
ฉันไม่สายหรอก
บ๊ายบาย
อืม เอมม่า เอมม่า ฮัลโหล ฮัลโหล
อืม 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 อืมไม่เพิ่มซิปอีกสักอันสองอันเหรอ
เธอคิดงั้นเหรอ
ใช่ นี่นะ ถ้าเธออยากดูเด็ดสรติอย่างชองปอลโกติเย่เนี่ย เธอก็ต้องเติมอะไรบ้าง ซึ่งฉันคิดว่าซิปอะเหมาะแล้ว
อย่างน้อยน่าจะมีผ่าในกระโปรงบ้างนะ จะได้เดินได้
แต่มันเป็นงานตัดเย็บแบบโอกุตูซึ่งไม่จำเป็นต้องมี
ขนาดเวทีเดินแบบยังมีบันไดให้ขึ้นเลยคราวหน้า ขโมยงานแบบใช้สมองหน่อยนะ
โอ้นี่ฉันเกลียดแกทำไมมันถอดยากถอดเย็นอย่างนี้นะ นี่ โอ้